เราจะถามคุณนะว่า ตอนนี้คุณมาที่นี่ได้ยังไง ผมเหรอ ผมมาที่นี่เพราะว่า ผมได้รับคำสั่งจากหัวหน้า ให้มาช่วยดาวหนึ่ง ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจเป็นดาวนี้ ดาวนี้ชื่อว่าอะไร ดาวนี้มีชื่อว่า ดาวเอนดอยครับ
เอ็นด้
เอนดอยงั้นเหรอ ดีมาก ข้าต้องมาช่วยดาวเอนดอยพอดี ว่าแต่ทำไมดาวนี้ถึงดูรกจัดจัง ตอนนี้เป็นดาวนี้เคยเกิดอะไรขึ้นเหรอ ดาวนี้ เคยเกิดสงครามขั้นร้ายแรงและมีสงครามนิวเคลียร์ขึ้นบ่อย จึงทำให้มีสภาพอย่างที่เห็น การซ่อมแซมหรือการรักษาอะไรก็มีน้อย ดังนั้น ท่านควรจะรักษาตัวอยู่ที่นี่นานๆนะครับ งั้นเหรอ แล้วท่านเป็นดาวอะไร เอ้ยไม่ใช่ ท่านมาจากดาวอะไรแล้วมีชื่อว่าอะไร ข้ามาจากดาวโลก และข้ามีชื่อว่า เฟียว ท่านเฟียว ท่านเป็นตัวอะไร ข้าเป็นมนุษย์วิวัฒนาการจากมนุษย์ธรรมดา ข้าวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอด จนกลายเป็นหุ่นยนต์อย่างที่เห็น ตอนนี้ ข้าเหนื่อยมากแล้ว ขอข้ากลับที่พักก่อน ไปก่อนนะ พบกันใหม่ตอนหน้า